วันนี้เราจะมา ASMR ฮ่อยจ๊อปูแม่อรพรรณมาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหน อันนี้จะเป็นไซส์จ้อปูมินิแบบกรรเชียงนะ อันนี้ไม่ใช่จัมโบ้ มันร้อน
ทำไมกูต้องทรมานตัวเองด้วยวะ มันยังร้อนอยู่เลย
โอ้ เนื้อปูนี่แบบมินินะ ปูมาจึ้งๆแบบนี้เลย กินกับน้ำพริกปูม้านะ คอหรือบ้านคอกูมัน
เฮ้ย ใจคอมึงอะเนาะ ยังไม่กรอบ
ทรมานเนอะ ใครอยากกินนะ ไปเจอกันได้ที่เซ็นทรัลศาลายา วันที่ 17 พฤษภา ถึงวันที่ 27 28 29 30 1 2 3
ไม่รู้
จำไม่ได้
27 ถึง 3 นั่งมาเลย
โอเค เจอกัน